พันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงพร้อมปลูกนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่พร้อมนะครับสำหรับการลงปลูกแล้วก็พร้อมสำหรับการดูแล นะครับระยะใกล้ๆก็จะมีตา มีหน่อ มีแขนงให้เพื่อนๆได้ชมได้ชื่นชมกันนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงพร้อมปลูก ตอนนี้ท่านที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ทักทายโทรสายตรง add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงพร้อมรากพร้อมปลูกแล้วนะครับ ชุดนี้นี่ครับสวยมากๆเลยบอกเลยนะครับ ชุดที่สเปคเลยชุดนี้ สวยมากๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจต้นพันธุ์หรือว่าท่านที่สนใจ พันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงแบบมีรากพร้อมปลูกก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ โทรสายตรงครับ โทรสายตรง สายตรงนี่เป็นสายด่วนสายเร็วนะครับ ก็สั่งเช้าได้เย็นเลย นะครับ สั่งเช้าได้เย็นแล้วก็ 1-2 วันก็ถึงบ้านท่านแล้วนะครับสำหรับท่านที่สั่งจอง ตอนนี้ผมงดสั่งจองนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะมารับเองหรือว่าท่านที่สนใจที่จะให้ส่งให้ก็ยินดีนะครับ add ไลน์มาเลยนะครับ add ไลน์มาเลย add ไลน์โทรสายตรง add ไลน์093 965 4964สำหรับท่านที่สั่งจองนะครับ สั่งจองก็ไม่ใช่ว่าไม่พร้อมให้จองนะครับ พร้อมให้จองแต่ว่าถ้าท่านจองแล้ว ท่านจองปากเปล่าไม่ได้นะครับ ท่านจองเฉยๆไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้ลูกค้าคนอื่นเสียโอกาสนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ โทรสายตรง 093 965 4964 ขอบคุณสำหรับท่านที่สั่งจองแล้วก็มารับถึงสวน ขอบคุณสำหรับท่านที่สั่งจองแล้วก็ผ่านไปวันสองวันก็มาเจอหน้ากันเลยที่สวนผมเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โทรสายตรง add ไลน์มาที่เบอร์ 093 965 4964 นะครับ